สวัสดีครับ ผมกุ่ยรัชดานะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีค่ะเฮีย
ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดแต่เราก็ดูว่าที่ศูนย์พระรัชดาค่อนข้างจะคึกคักนะครับ เนื่องจากวันนี้ มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ ซึ่ง คุณ
คุณธรรมนูญค่ะ
คุณธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
นาโน
คุณนาโนพรุ่งนี้ได้
นาโน
นำพระที่ลูกค้าจากชาวสิงคโปร์
ชาว ชาวไต้หวัน
กับไต้หวัน
อันนี้ไต้หวันค่ะเฮีย
มาเลเซียค่ะ
ของทางนี้จะเป็นของไต้หวันนะครับ
อ่าอันนี้ไต้หวัน ค่ะ
แล้วทางนี้ของมาเลเซียกับสิงคโปร์นะครับ
ครับ
มาเช็คประมาณ ยี่สิบ กว่าองค์นะครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันก็จะบอกว่า หลักวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะไม่โกหกนะครับ ไอ้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ใครถือกล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่งแสดงว่ามันโกหกแล้ว เพราะ สิบ เอ็กซ์ มันดูได้แค่ข้างนอกแตกร้าวหรือเปล่าเท่านั้น มวลสารข้างในไม่สามารถดูได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกนะครับ สิงคโปร์มาเลฮ่องกงพวกนี้เคยโดนฝรั่งปกครองมาก่อน เพราะนั้นความเจริญความก้าวหน้าของทางความคิด ย่อมเหนือกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเชื่อถือวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะเขาไม่ใช่เจ้าของประเทศที่เล่นพระเครื่อง เขาเล่นตามไทยเรา เพราะฉะนั้นเขาไม่เชื่อคนไทยเลยนะครับ เขาเชื่อวิทยาศาสตร์ เพราะวิทยาศาสตร์ไม่โกหก ชีวิตเราทุกวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องอาศัยวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ทุกองค์จะซื้อขายได้ต่อเมื่อต้องมาออกใบรับรองของศูนย์พระรัชดาเท่านั้น เพราะที่นี่ไม่ว่าตั้งแต่เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์ หรือเครื่อง ฟลูออเรสเซนต์สแกน ทุกอย่างรวมทั้งประวัติที่อยู่ที่ข้างทุกอย่างเราจะมีหมดนะครับ ไม่ใช่ฟังเขาเล่าจำเขามาไม่มีนะครับ ที่นี่ต้องอิงประวัติศาสตร์หลักฐาน
ตรงนี้ก็หลักๆ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นอีกรูปนึงเมื่อกี้เจอตรงนี้
นะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวผมลองเทียบดู
เพราะฉะนั้นไอ้นี่เราจะต้องเชื่อวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์จะไม่โกหกนะครับ เพราะนั้นวันนี้เราก็จะดูว่าค่อนข้างจะคึกคัก สิ่งนี้ก็เป็นการ ยืนยันให้เรารู้ว่า ทุกคนเวลานี้ ส่วนใหญ่ก็จะหันเข้ามาทางวิทยาศาสตร์ละ ไอ้ที่เก่าๆที่ไอ้สมาคมกำมะลออุปโลกนี้ ต่อไปไม่มีใครเชื่อนะครับ วันนี้แท้พรุ่งนี้แก้วันนี้แท้พรุ่งนี้แก้ไม่มีนะครับ คุณมาเข้าเครื่องเช็ค สิบครั้งก็เหมือนกันทั้งสิบครั้ง ไม่ใช่สมาคมกำมะลออุปโลกพวกนี้แม่มันก็นักต้มตุ๋นดีๆนี่เองเนี่ย นะครับ เดี๋ยวถ้าทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ผมจะเล่นมันในเรื่องของฟอกเงินต้มตุ๋นฉ้อโกงนะครับ อังยี่ซ่องโจร ทุกอย่างทุกคดีผมจะเล่นหมด
อันนี้ซ่องโจรเลยนะคะ
อังยี่ซ่องโจร เพราะฉะนั้นก็จะบอกแฟนๆพระเครื่องว่า คุณต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อผมเชื่อวิทยาศาสตร์ไม่โกหกนะครับวิทยาศาสตร์ไม่โกหกสำหรับเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับ เว็บไซต์นี้ถือเป็นปัจจุบันถือเป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดทันสมัยที่สุดมีพระเครื่องมากที่สุดโดยเฉพาะมูลค่าของพระ
มันแน่นแน่น
ผมว่ามันก็มากที่สุดเช่นกัน นะครับแล้วสำหรับ แฟนๆพระเครื่องที่กำลังฝึกเล่นหรือกำลังศึกษาอยู่นะครับ พระทองคำนี้จะเป็นการปั๊มต้นๆนะครับแล้วอีกอย่างทองคำเป็นโลหะนิ่มเพราะฉะนั้นการปั๊มก่อนนี้ ตำหนิทุกอย่างจะคมชัดลึกนะครับ พอปั๊มทองคำเสร็จก็จะปั๊มเงินจากเงินก็ไล่ไปจนสุดท้ายก็จะเป็นอัลปาก้าทีนี้พอมาปั๊มอัลปาก้ามันก็จะไม่ค่อยคมชัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูตำหนิเราต้องศึกษาจากทองคำ ตำหนิมันจะหนีไปไหนไม่ได้นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นข่าวดีที่จะบอกท่านว่า ศูนย์พระรัชดาในวันที่สิบสี่นี้ที่จะถึงนี้สิบสี่ สิงหานี้ก็จะครบสิบปีนะครับในการเปิดทำ ธุรกิจมาจะครบสิบปีนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสว่าครบสิบปีตั้งแต่วันที่
ไม่ใช่
เราเราเริ่มดูจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับข่าวดีนะครับที่ตรงนี้นะครับก็คือถือโอกาสครบรอบสิบปีในวันที่สิบสี่
เงินเงิน
สิงหาคมนี้ถึงกันยาสิบสี่นะครับ ทั้งหมดพระทุกองค์ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนมีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้า คุณ ไม่ได้เช่าหรือไม่ได้ดูผมถือว่าเสียเสียเสียดายโอกาสนะครับเพราะพระพวกนี้ไม่ใช่มีมากมายนะครับ
เราดูจะกรองเองจะ
รอสกอร์
หมดแล้วก็หมดนะครับ
รอ
แต่ก็ถือโอกาสในเรื่องของ
รอ
ฉลองสิบปีนี้
ลองเช็คก่อน
ท่านสามารถเปิดเข้าไปดูนะครับในนี้มีระบุเสร็จแล้วเราเข้ามาเราสมมติเราจะดูพระอะไรเราชี้จิ้มลงไปนะครับ
และที่สำคัญเขาเป็นเหลี่ยมคำผมเลยนะครับทรงแบบนี้หายากนะครับ
แล้วมันก็จะขึ้นมาจะเป็นพระอะไรก็จะมีหมด
ถ้าเป็นเขาเรียกสี่เหลี่ยมคำสี่เหลี่ยมคำหายาก
นะครับวิธีดูต่อเราจะดูข้างหลัง เราเปิดกดปุ๊บกดแรงหน่อยปุ๊บมันจะขึ้นมาละนะครับแล้วก็จะดู ของผมจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่แตกเพราะว่าเราใช้ เราใช้ถ่ายแบบเฟรมใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีแตกนะครับ พระทุกชนิดในเมืองไทยที่คุณว่าที่ไหนไม่มีคุณหาได้จากในศูนย์พระรัชดานะครับเพราะฉะนั้นเชิญท่านเข้ามาชมในศูนย์พระรัชดานะครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยว ปัจจุบันจะโชว์นิดนึงก็คือวันนี้นะครับ วันนี้มีคนคนเข้ามาชมสองร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะครับยังไม่เที่ยงคืนนะครับเมื่อวานนี้สามร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ยอดคนที่เข้ามาชมเวลานี้ เจ็ดแสนหกหมื่ หมื่นสามพัน คนนะครับที่เข้ามาชมเว็บไซต์นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนท่านเข้ามาชมนะครับมีทุกอย่างไม่ว่าประวัติหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจัดกิจกรรมหรือจะเรื่องอะไรเราสามารถหาดูจากในเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในศูนย์พระรัชดานะครับ
ต้องมีกล้อง ข้างหน้าไปเช็คเพราะว่า
นะครับนี่คืออยู่ในหน้านี้นะครับ
ทรง รูปทรงเป็น
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับท่านเข้ามาดูถ้าท่านท่านไม่ดู
ทรง ข้าง เคยเคยมีลูกค้ามา
ผมถือว่าเสียดายนะครับ
เยอะ ถ้าจะให้ดีต้องเป็นกล้อง
นะครับ สำหรับวันนี้ก็คือบรรยากาศตรงนี้เราก็เลยเล่าสู่กันฟังนะครับว่า
ค่ะ
จากนี้ไปไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ คุณขึ้นศาลศาลก็จะเชื่อวิทยาศาสตร์ ผมเองเคยฟ้อง จำเลยคนหนึ่งเขาอ้างว่าเรื่องพระนี้ขึ้นสู้ศาลสู้กับผมที่ศาล นะครับ เขาถือใบที่สมาคมกำมะลอนี่ออกให้เขาว่าให้เขาแต่งตั้งเขาเป็นกรรมการ อัยการถามบอกว่าคุณเกิดทันหรือเปล่า เขาบอกเกิดไม่ทันแล้วคุณจบอะไรมา จบโบราณคดีมาเปล่าเขาบอกเปล่า แล้วคุณจบอะไร วัตถุโบราณจบมาเปล่าเปล่าแล้วใช้อะไรมาตัดสินฟังเขาเล่าจำเขามา เขาเลยอัยการก็ถามต่อฟังเขาเล่าจำเขามาอิงจากสถาบันอะไรอ้างอิง บอกเปล่าไม่มีศาลสั่งลงโทษจำคุกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสิ่งเหล่านี้จะบอกนะครับกฎหมายคุ้มครองนะครับที่ซีซัวมาเนี่ยเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วกรรมการที่คนไหนตัดสินนี่ยึดทรัพย์นะครับ
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เพราะฉะนั้นนี่ก็หวังดีนะครับ ก็เอาความเล็กๆน้อยๆทั้งหมดมาบอกให้สู่ให้ท่านฟังว่า
เจอสีแดง
ตื่นได้แล้วนะครับโดยเฉพาะพวกเศรษฐีหน้าโง่ นะครับมาเรียกว่าฟังเขาเล่าเราจ่ายเงินหลายสิบล้านไปซื้อพระเก๊มา ตกเครื่องบินก็ตายนะครับเพราะฉะนั้น ตื่นได้แล้วนะครับผมมีแต่ความหวังดีนะครับบางครั้ง ถ้าคุณเข้าใจผมผมพูด แนบแนมนิดหน่อยนั่นคือเพื่อให้คุณได้เจ็บปวดเราได้ได้คิดบ้างได้บ้าง นะครับถ้าผมพูดเพราะๆคุณอาจจะยังไม่ตื่น นะครับนั่นคือ จากความจริงใจนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า แล้วก็อ่าเดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึง อันนี้ก็คือพี่ธรรมนูญเนี่ยมาเซอร์พระ
ครับ
พาพี่ธรรมนูญมาเซอร์พระกับเฮียกุยเนี่ย เพราะว่าลูกค้าที่ต่างชาติของ
ไต้หวัน
ที่ทำอ่า ของไต้หวันนะคะ เขาไม่ยอมรับที่อื่นนะคะ เขายอมรับแค่ของเฮียกุยเท่านั้น
อ่ะ
เขาระบุมาเลยนะคะเฮีย
ก็เขาบอกว่าสมาคมกำมะลอมีแท้กับแก้แท้ยังไงก็ไม่รู้แก้ยังไงก็
อ่า ค่ะ
ก็
ไม่รู้
ค่ะ
ไม่รู้
แต่นี้บอกมาเลยว่ามีมวลสารอะไรในองค์พระ
ค่ะอันนี้ก็ชัดเจนทุกทุก
คุณหรือว่า
อันนี้
องค์นะคะที่เซอร์นะคะ
อันนี้ก็
ก็มีสองสี
ผงสุพรรณ
สองสีกับสามจุด
ค่ะก็
นะครับ
ครับ
ก็
แท้ไปแล้ว
ลูกค้าของพี่ธรรมนูญสบายใจได้นะคะ
ครับ อันนี้ก็
เดี๋ยวขึ้นก็ได้
อันนี้ก็
แล้วถ่ายรูปไป
อ่า
มาหมวยดูให้
อ่าไม่ใช่หลวงพ่อหลวงปู่ทวดสองสี่
หลวงปู่ทวดค่ะ ค่ะ
ทองแดงเห็นไหม
เก้าเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เล็กๆเขียว
วันนี้เซอร์ทั้งหมดสิบเอ็ดองค์
อ่า
อ่า
ครับพวกนี้
เขียว
สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ
คือขาย
ลูกค้าไต้
คือขายไต้หวันแล้ว
ขายไต้หวันแล้วค่ะ
ไต้หวันก็ให้มาเซอร์
ค่ะ
ครับ
นะ
ไต้หวันให้มาเซอร์กับเฮียกุยเท่านั้นค่ะ
อันนี้ก็หลวงปู่ทวด
ค่ะ
ทำอะไรถึงเลย
เนื้อทองแดงนะครับ
อืม
เนื้อทองแดงศูนย์ห้านะครับ
เขาบอกว่าเซอร์ผ่านแล้วก็รับแต่ปรากฏนี่ผ่านหมดทั้งสิบเอ็ดองค์นะครับ
เซอร์ผ่าน อ่า
ค่ะ
อันนี้ ประภามณฑลหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า
เพราะฉะนั้น
นะฮะ
เราดูจากตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้
คุณธรรมนูญนี่เอามาสิบเอ็ดองค์เซอร์แล้วผ่านทั้งสิบเอ็ดองค์ก็
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าคุณธรรมนูญนี่ก็มีแต่พระแท้นะครับ
ค่ะ
อันนี้สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์จักรพรรดินะครับ
ค่ะ อ่าโอเค
อันนี้
ผ่านทุกองค์แล้วแหละ
อันนี้หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ
อ่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ มีลูกค้าจากไต้หวันของพี่ธรรมนูญนะคะสบายใจได้แล้วนะคะลูกค้า
ไอ้ที่จะมาฟังเขาเล่าจำเข้ามานี่เงาแม่พิมพ์ก็ไม่เคยเห็น
อันนี้หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมฮะ
อืม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะ
อันนี้สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ
อันนี้สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ
อันนี้เป็น ปิดตาหลวงพ่อ หลวงปู่เอี่ยมวัดตะพานสูง
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพระปิดตานะคะ
อันนี้ก็เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานครับ
อ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็เป็นปิดตา
อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ
ปิดตา ปิดตาหลวง หลวงพ่อเอี่ยม
ใช่ไหม
ใช่
อ่าปิดตาหลวงปู่เอี่ยม
ตาหลวงพ่อเอี่ยม
อ่าครับขอปิดท้ายอีกนิดนึงนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
แฟนๆพระเครื่องฟังไว้นะครับ
อืม
ต่อไปนี้คุณอย่าไปประกวดพระเครื่องกับสมาคมกำมะลออุปโลกนี้ นะมันไม่มีความรู้หรอกกรรมการมันนี่บางคนเป็นเด็กเช็คตู้บางทีเป็นเด็กพวกที่เดินไปเดินมาพวกนี้ไม่มีงานทำหรืออะไรพอกรรมการขาดมันก็เอาพวกนี้เช็คเด็กเช็คตู้ไปเป็นกรรมการ นะครับ
อืม
แล้วความรู้จริงๆไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าโง่อีกเลยเอาเงินไปให้เขาเป็นค่าใช้จ่ายเอาพระไปเป็นไม้ประดับเสร็จแล้วเขาโกยพระเราไปทิ้งไว้ข้างในเสร็จแล้วก็พระเก๊ของมันติดรางวัล เดี๋ยวนี้กลัวผมจับเพราะผมให้นำรางวัลนำจับหมื่นหนึ่งล้านบาท มันกลัวนำจับเดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าพระเก๊หรืออะไรนี่โกยเข้าไปข้างใน ไม่ตีกากตีเกแล้วแล้วก็
สีฟ้าสวยนะเก็บไว้หรือเปล่า
เวลาคืนพระ ถามว่าทำไมเขาไม่ติดรางวัลเขาบอกพระคุณสวยสู้เขาไม่ได้ไม่กล้าบอกพระคุณเก๊เพราะอธิบายไม่ได้เข้าข่ายฉ้อโกง
แล้วแล้วทำทำคลิปจะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประกวดอีกเลยนะครับไม่มีใครเกิดทัน
ไม่โป๊อยู่
นะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ความหวังดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับเฮีย